สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ภาษาอังกฤษกับพี่โอก็มีเรื่อง direction ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในภาษาอังกฤษอีกเรื่องหนึ่งเช่นกัน direction นั่นหมายถึงอะไร นั่นก็คือการบอกทางครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศ มักจะประสบกับปัญหานี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มจากประโยคแรกกันเลย ประโยคแรกก็คือ Where am I now? Where am I now? ตอนเนี้ยฉันอยู่ที่ไหนเหรอ ถ้าถามคนอื่น ถ้าเป็น you ก็ Where are you now? เหมือนในเพลงเลยใช่ไหม Where are you now? อะไรอย่างเงี้ย โอเค ประโยคต่อมาคือ Where is the แล้วก็ใส่สถานที่ไป สมมติเป็นร้านอาหารก็เป็น Where is the restaurant? ร้านอาหารอยู่ที่ไหนเหรอ แถวไหนเหรอ อย่างเงี้ยครับ ต่อมาคือ How can I get there? How can I get there? ฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไร ประโยคต่อมาคือ How far is the hotel from here? How far is the hotel from here? โรงแรมจากที่เนี้ยไกลแค่ไหนเหรอ How far แล้วต่อมาก็เป็น How much does it cost to go to? How much does it cost to go to? แปลว่า กี่บาทเหรอ ค่าใช้จ่ายที่ไปที่นั่นกี่บาท อย่างเงี้ยก็ได้ครับ ต่อมาคือ How long does it take? How long does it take? ใช้เวลานานแค่ไหนเหรอ ต่อมาคือ Where can I find a taxi? Where can I find a taxi? แปลว่า ฉันจะเจอแท็กซี่ได้อย่างไร ที่ไหนหรือ ฉันจะเจอแท็กซี่ได้ที่ไหนนะ ถ้าใช้ how ก็ได้ครับ How can I find a taxi? ฉันจะเจอแท็กซี่ได้อย่างไร ถ้าเป็น where ก็ Where can I find a taxi ก็เป็น ฉันจะหาแท็กซี่ได้ที่ไหน ต่อมาคือ which floor แปลว่าชั้นไหนเหรอ ถ้าเป็นสมมติว่าเราอยู่ในห้างเลยเราหาชั้นร้านอาหารไม่เจอ อย่างเงี้ยแล้วว่าเราก็ถามคนอื่นไปเลยว่า Which floor is the food court on? Food court แปลว่า ศูนย์อาหารอย่างเงี้ยครับ ศูนย์อาหารอยู่ชั้นไหนเหรอ ต่อมาคือ What time is it now? What time is it now? ตอนเนี้ยเวลากี่โมงละ ประโยคต่อมาคือ Where is your suitcase? Where is your suitcase? กระเป๋าเดินทางของคุณอยู่ที่ไหนเหรอ ถ้าอยู่กับตัวเรา เราก็พูดไปเลยว่า It's with me. It's with me. ต่อมาคือ Which way to go to the bus stop? Which way to go to the bus stop? แปลว่าทางไหนเหรอ ที่ฉันจะไปอ่ะ ป้ายรถเมล์ได้ ต่อมาคือ which เหมือนเดิมเลย แต่เปลี่ยนสถานที่ครับ Which way to go to the train station? Which way to go to the train station? แปลว่า ฉันจะไปอ่ะ สถานีรถไฟได้อย่างละได้ที่ทางไหนเหรอ ที่ฉันจะไปสถานีรถไฟ ต่อมาคือ Which way to go to the airport? Which way to go to the airport? แปลว่า ทางไหนเหรอที่ฉันจะไปสนามบินน่ะ ประโยคต่อมาคือประโยคสุดท้ายคือ What time does the aeroplane หรือ airplane arrive? What time does the aeroplane หรือ airplane arrive? ก่อนจะไปคือ aeroplane แปลว่าเครื่องบิน airplane ก็แปลว่าเครื่องบินครับ แต่ aeroplane ใช้ในประเทศอังกฤษ ส่วน airplane ใช้ในประเทศอเมริกา ส่วนประเทศไทยน่าจะใช้คำว่า airplane แปลว่าเครื่องบินอ่ะจะมาถึงเมื่อกี่โมงอ่ะเครื่องบินจะมาถึง โอเค ขอให้เพื่อนๆนำประโยคนี้ไปใช้จะได้ไม่หลงทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่